สวัสดีค่ะทักทายนะคะบ่ายๆแบบนี้ค่ะหลายคนก็จะชอบถามแป้งว่า อะไรบ้างที่แป้งกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนเห็นหุ่นแป้งก็จะคิดว่าจะต้องเป็นคนที่ กินอาหารคลีนกินน้อยต้องไม่ค่อยกินอะไรจริงๆแล้วแป้งกินอาหารปกติมากๆเหมือนทุกคนเลยอย่างมื้อนี้นะคะกลางวันค่ะแป้งกินเป็นผัดไทย ซึ่งผัดไทยเนี่ยค่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแคลอรี่สูงมากต้องบอกว่า450บวกแต่ว่าถามว่าอ้าวแล้วทำไมแป้งกินเพราะว่าแป้งอะค่ะ สูตรของแป้งอะมันเป็นอย่างนี้ค่ะแป้งอะจะกำหนดว่าแป้งอะส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะแล้วก็วันวันหนึ่งอะก็ทำแต่งานนั่งอยู่กับงานนั่งอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยซึ่งพื้นฐานปกติแล้วแป้งก็จะใช้แคลอรี่ประมาณ 1,200 แคลค่ะเพราะฉะนั้นแป้งก็จะให้แคลอรี่ของแป้งอะค่ะไปอยู่ที่ช่วงเช้ากับช่วงกลางวัน เพราะเวลาแป้งกินแป้งก็จะเฉลี่ยอย่างสมมติตอนเช้าเช้าเนี้ยแป้งกินแค่กาแฟซาโตมิแก้วเดียวมันก็แค่70แคลนึกออกปะแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วพอมา11โมงอะค่ะพอตอน11โมงแป้งก็ให้ตัวเองกินอนุญาตให้ตัวเองกินอะไรก็ได้ที่ตัวเองอะอยากกินอันเนี้ย450แคลแป้งก็ไปละ450แคลตั้งแต่เช้าจนตอนเนี้ยค่ะแป้งเพิ่งได้รับไปประมาณ500กว่าแคลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วอะค่ะในช่วงระหว่างวันแป้งก็จะกินกาแฟอีก1แก้วซึ่งกาแฟตัวเนี้ยที่แป้งกินมันเป็นกาแฟซาโตมิใช่ไหมมันก็จะคุมหิวมันก็จะคุมอะไรได้อยู่แล้วค่ะมันก็เพิ่มอีก70แคลพอตกตอนเย็นใช่ไหมคะ แป้งก็กินเป็นพวกกับข้าวเช่น ไก่ย่างอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็กินปลาทอดปลาต้มหรืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ประมาณแบบเป็นโปรตีนที่ไม่มีแป้งไม่มีข้าวไม่มีน้ำตาลเลยก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณเนี้ยค่ะเห็นไหมคะว่าแป้งอาจจะใช้วิธีการเฉลี่ยมื้ออาหารเฉลี่ยการกินแล้วก็ พยายามให้ตัวเองอะอดน้อยที่สุดหลายคนอยากลดน้ำหนักแต่เลือกที่จะอดอาหารแป้งเลยบอกแล้วก็อดอาหารที่ตัวเองชอบ แป้งบอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่มันเป็นแบบวิธีที่ทำลายเขาเรียกว่าทำลายความสุขอะค่ะแล้วมันก็ทำลายความตั้งใจที่จะลดน้ำหนักของคุณอะมากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากกินอะไรก็กินแต่จัดลำดับเวลาการกินแล้วถ้าบังเอิญของที่คุณอยากกินนะคะมันเป็นของที่ทำให้คุณอ้วนคุณรู้อยู่แล้วว่ามันอ้วนแน่ๆก็พยายามอย่ากินมื้อเย็นเลือกไปกินที่มื้อเช้าและมื้อกลางวันแทนค่ะเท่านี้ค่ะเป็นเทคนิคในการดูแลหุ่นของแป้งลองเอาเทคนิคของแป้งไปใช้ดูนะคะ